สวัสดีมนุษย์ทุกคนนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่น PUBG Mobile นะครับ จริงๆ Arena Breakout ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนั่นแหละนะครับ PUBG Mobile ที่ไม่ค่อยได้เล่นก็ต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะ จริงๆเล่นทั้งคู่ทั้ง
ไม่โดนเลยวะ
2 เกมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยไปเล่น Arena Breakout เยอะกว่าสักหน่อยนึงนะครับ ส่วน PUBG เนี่ยผมรออีเวนต์ให้มันอัปเดตก่อนแล้วค่อยไปเล่นทีเดียวจะได้ทำคอนเทนต์แบบทีเดียว
คนหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ต้องแบบทำหลายอันอย่างเงี้ย
คนหรือบอท
เพราะว่าคนมันไม่ค่อยดูอยู่แล้วล่ะ
ต้องคนแล้วแหละถ้าจะชื่ออย่างนี้
<laughs> คือคอนเทนต์ด่านเดิมๆใช่ไหมคนมันไม่ค่อยดูอยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยรออีเวนต์ซอมบี้มาเนาะทีเดียววันที่
เพื่อนน้องไปแล้วครับเพื่อนตายหมดแล้วครับ
9 วันที่ 10 อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เล่น PUBG ให้ดูกันสักเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วถามว่าวันนี้มีเรื่องอะไร วันนี้เนี่ยคือผมได้ไปอ่านในคอมเมนต์มานะครับ2-3คอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นผู้เล่นที่มาจากเกม PUBG Mobile แล้วผมได้ไปเล่น Arena Breakout หลังจากนั้นเนี่ยผมลองกลับมาเล่น PUBG Mobile ดู
เก็บเพื่อน
ปรากฏว่าผมเล่นได้เก่งขึ้นดีขึ้น
ช่วยไม่ได้เลยเพื่อนไม่มีระเบิด
เฮ้ย
เพื่อนมันอยู่ตรงนู้นนะครับ
จริงเหรอ <laughs> มโนปะวะเนี่ย ผมเองก็คิดแบบนี้แหละทุกคนว่ามโนหรือเปล่าคิดเองหรือเปล่า จนกระทั่งผมได้ live stream เล่น PUBG Mobile สิ่งที่ผม
เฮ้ยมันสองโคอ่ะตรงนู้นอ่ะ
อ่านมาในคอมเมนต์เนี่ยมันเหมือนเป็นจริงเว้ยทุกคน เป็นจริงยังไง ก็คือผมรู้สึกว่าตัวเองอะเล่นได้ดีขึ้น เล่นได้เก่งขึ้น นิดนึง <laughs> นิดนึงนะ ถามว่าทำไมคลิปที่ทุกคนได้ดูอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นคลิปไฮไลท์ที่ผมเอามาจาก live stream นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า live stream อ่ะผมไม่ได้เล่นมานาน แล้วผมก็มาไลฟ์เลย ผมไม่ได้เล่นมา 4 5 6 วันเป็นอาทิตย์เลย แล้วผมก็มาไลฟ์เลย หมายความว่านี่คือฝีมือที่ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วนะ
ข้างหลังผม
แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราเล่นได้ดีขึ้นนิดนึงอ่ะจริงๆนะมันให้ความรู้สึกว่าเก่งขึ้นดีขึ้นนิดนึงจริง
เฮ้ยว่าละ
ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนิ่ง
ลูกสอง
ความแม่น ความกล้าเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมมีเหตุผลนะก็ต้องบอกก่อนว่า
ลูกสอง
PUBG Mobile กับ Arena Breakout อ่ะถึงมันจะเป็นคนละแนวกัน แต่มันก็เป็นเกมยิงที่เหมือนกัน คือยังไงก็ต้องยิงอ่ะเข้าใจปะคือมันอาจจะ movement ช้าเร็วต่างกันก็จริงใช่ไหมวิธีการเล่นเทคนิคการเล่นมุมมองต่างกันก็จริง
มันเล่นลูกซองอ่ะพี่ชายเฮ้ยเล่นลูกซอง
แต่มันก็ตัดสินกันด้วยการยิงเหมือนเดิม
อย่าแล้ว
เนาะดังนั้นความเคยชินในการเล่นเกมยิงเนี่ยมันก็เลยไม่ต่างกัน
อย่าแล้ว
ผมก็เลยมองว่าเอ้ยพอเราไปเล่นเกมนั้นเกมนี้สลับไปมา
อยู่ๆคนก็มา
แต่สุดท้ายมันเป็นแนวเดียวกันก็คือแนวยิง เราก็อาจจะคุ้นชินนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้มโนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเองอ่ะพอเล่นเกมยิงอย่างเดียว
ทำไมไอ้นี่มันสเต็ปจังวะ
มันก็จะมีความเซนส์ในการยิงอยู่แล้วนะครับ
ชายระวัง ยิงมาได้หมด
แล้วถามว่าเหตุผลล่ะ เหตุผลที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้มโนเนี่ย ผมยกมาประมาณสัก 2-3 ข้อแล้วกัน อย่างแรกเลย
โอ้
คือมันเป็นมุมมอง FPP
มาถึงก็เดือดซะแล้ว
มุมมอง FPP เนี่ยจะมีความต่างตรงที่ว่า เราจะต้องโผล่ออกไปเพื่อเล็งศัตรู ไม่ใช่เรามองหลังกำแพงแล้วเล็งศัตรู หมายความว่าเราต้องเล็งก่อนแล้ว
ไม่ตายว่ะโดนแหน
เราต้องโผล่ออกไปก่อนแล้วค่อยเล็ง
สุดท้าย
ไม่ใช่เล็งไว้ก่อนแล้วค่อยโผล่
ดูดิ
เข้าใจไหมทุกคน คือใน TPP อ่ะ ในมุมมองแบบ PUBG อ่ะ TPP อ่ะ เราสามารถเล็งเป้าไว้ก่อนเลยว่าศัตรูอยู่เนี้ยก็เราเห็นแล้วไง แล้วเราก็เลยโผล่ออกไป
เข้าหัว
แล้ว
กอซ่าเหมือนกันแต่ฉันยิงหัวนายแล้ว
ก็ยิงได้เลย แต่ในขณะที่FPP ใน Arena Breakout อ่ะ เราต้องโผล่ไปก่อนเพื่อที่จะดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหน แล้วก็คาดการณ์ตรงนี้แหละครับ
เล่นมา ด
มันเลยเหมือนเป็นการฝึกความ
โอ้โห
เรียกว่าการคาดการณ์นั่นแหละหรือว่าการวางเป้านี่แหละ
มีคนยิงเพื่อนเราแตกสลายเพื่อน
คือพอมาได้ฝึกตรงเนี้ย ความเร็วในการเล่นมันเลยต่างกัน
โอ้โหมีคน ได้ไงวะนะ
ความเร็วในการตัดสินใจมันเลยต่างกัน ในขณะที่ PUBG อ่ะเราต้องมานั่งแอบหลังกำแพงเพื่อเล็งว่าศัตรูอยู่ตรงนี้
ไม่ชุบไม่ชุบยิงอย่างเดียวโอเคเพื่อน
เราก็จะตัดสินใจในอีกกระบวนการหนึ่งแต่ใน FPP เราต้องตัดสินใจทันทีพอเราโผล่ไปปุ๊บเราก็ต้องจำแล้วว่าศัตรูอยู่ตรงนี้แล้วโผล่ไปอีกทีเราต้องเล็งและยิงแล้วนะเพราะว่าถ้าเราโผล่ไปนานๆศัตรูล็อกเป้าคือเราตายเลย
แก้แค้นให้ก่อน ถ้าตายก็ตายกันตรงนี้แหละ เยอะตายกันไปเลย
อะไรประมาณนี้คือการตอบสนองการแบบ วางแผนอะไรพวกนี้มันมีความรวดเร็วต่างกันผมก็เลยมองว่าพอเรากลับไปเล่นในมุมมอง
เอาหัวไปหนึ่งแบบเข้มๆครับ
TPP อ่ะมุมมองที่เราเห็นมากขึ้นบวกกับการตัดสินใจที่เราฝึกมาที่มันเร็วพูดง่ายว่า reflex เร็วขึ้นอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นได้ดีขึ้น
snap ยิง
การเล่นในมุมมอง FPP อ่ะก็ช่วยให้เรา
แบบ Arena Breakout
snap ยิงได้สังเกตดูนะครับในคลิปนี้ใน
ไม่ต้องแปลกใจที่ผมพูดถึง Arena Breakout เยอะเพราะว่า
live stream ตัวอย่างเนี้ยที่ผมเอามาให้ดูอ่ะผมจะ snap บ่อยมากทั้งที่เมื่อก่อนผมไม่ค่อย
มันเป็นการฝึก
snap เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน FPP อ่ะมันต้อง snap ยิงเว้ยมันไม่สามารถโผล่ไปยิงแบบนั้นได้มันต้องชะแงบชะแงบชะแงบเข้าใจใช่ไหมใครเล่น
ฝึกที่ทำให้เราเล่น อาจจะเห็นผมพูดเหมือนเล่นๆนะแต่มันเรื่องจริงนะเว้ยทุกคน
Arena Breakout ก็จะรู้ว่ามันต้องชะแงบชะแงบออกไปอ่ะ
มันเรื่องจริงนะ
มันไม่ได้แบบ เห็นศัตรูแล้วโผล่ไปยิงปะปะปังปาดอ่ะคือมันไม่ค่อยมีโอกาสปาดส่วนใหญ่จะเป็น
เพราะว่าการที่เราไปเล่น Arena Breakout อ่ะ
ชะแงบแบบ
สิ่งที่เราจะได้มาคือความ
snap ออกไปยิงแล้วก็กระโดดเข้าไปยิงอะไรแบบนี้นะครับ
มั่นใจ
แต่ใน PUBG อ่ะคือไม่ต้องขนาดนั้นเราสามารถเล็งศัตรูไว้ได้ก่อนแล้วค่อยออกไปยิงแบบมั่นๆ
เพราะ Arena Breakout มันเป็นมุมมอง FPP พอเราไปเล่น FPP มาจนชินแล้วพอเรามาเล่น
แบบคือเอาง่ายว่าชัวร์ๆก่อนอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือเหตุผลแรกเหตุผลข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการคุมปืนแน่นอนครับ
PVP มันจะมีความกล้าเล่น มันจะเหมือนแบบมุมมองของเรามันแคบลงอ่ะมันฝึกมาอะไรเงี้ยป้องกันเวลา
PUBG Mobile สเปรย์ M4 ขึ้นชื่อเรื่องการสเปรย์ M4 ข้ามภูเขามาแล้วไม่ว่าจะยิงกัน
และปืนมันดีดกว่ากันด้วยนะ
200-300 เมตรเนี่ยจับได้หมดนะครับ
มันก็เลยเหมือนแบบมาเล่นเกมเนี้ย
คือเรียกง่ายว่า snipe เรียกพี่อ่ะคือ snipe ยังท้ออ่ะเวลาเจอกับ
มันเหมือนแบบไม่ค่อยดีด
M4 สเปรย์เพราะฉะนั้นเนี่ย
รอแป๊บนะเพื่อนกำลังไปชุบ
แค่นี้ก็ต่างกันแล้วคือใน Arena Breakout มันจะมีความแบบต่างตรงที่ว่าปืนมันดีดแล้วเวลาระยะไกลอ่ะ
เบอร์ 3ออกไปแล้ว โอ้ ไม่อดทนกันเลยวะ คือเราก็ยิงเสร็จแล้วเราก็จะไปชุบเลยแหละเราก็คงไม่แบบทำอะไรหรอก
ผมยังไม่ค่อยเจอคนสเปรย์นะ M4 อ่ะต่อให้ไปเล่นด่านช่องเขาหรือว่าด่าน North Bridge คนส่วนใหญ่ก็จะเล่น
นี่ก่อน
snipe เคาะไม่ว่าจะเป็นพวก M14 พวก DMR นะตระกูล DMR หรือแม้แต่
เนี่ยเบอร์ 3 ออกไปแล้วฮะคือใจร้อนจังอะ
SR ก็ตามแต่ใน
แล้วคนไทยด้วยนะ
PUBG เนี่ยคือเราจะสเปรย์ตลอดเลยระยะไกลไกลหูยิงกันข้ามภูเขาก็
ก็เห็นอยู่ว่าผมว่าคนไทยไม่รอหน่อยวะ
M4 นะครับดังนั้นนี่แหละเลยเป็นจุดสำคัญก็คือเรื่องของการคุมปืน
ทำไมใจร้อนจังวะ แล้วชุบไปแล้ว
นะครับอันเนี้ยไม่น่าจะมโนนะเพราะว่ามันน่าจะเห็นกันชัดอยู่แล้วนะครับส่วนข้อที่ 3อาจจะมโนนิดนึง
ไป เดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับ safe zone มีคนตรงนี้ หวังว่าจะไม่มีคนใส่หัวเรา
ถามว่ามโนยังไงก็คืออย่างแรก มันเป็นเรื่องของความกล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียถามว่าทำไม Arena Breakout เนี่ยเวลาคุณตาย loadout ที่คุณมีหายหมด PUBG ถ้าคุณตายคุณจะไม่รู้สึกเสียดายอะไรคุณก็ฟาร์มใหม่ถูกไหม M4 ฟรีแต่ Arena Breakout M4 ก็บอกเราตั้งหลายหมื่นไปจนถึงแสนใช่ไหมครับเกาะ3เกาะ4ฟรีใน
พอดีเป๊ะ เพื่อน
PUBG เนาะใน Arena Breakout เกาะ3เกาะ4ไม่ฟรีเวลาตายทีนึงอ่ะมันเลยทำให้เราต้องคิดเยอะเวลาเล่นเราก็เลยเกิดความรอบคอบเกิดความระมัดระวังมากขึ้น
เบอร์หนึ่งมองหน้าเลย
เกิดความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเกิดความนิ่งอ่ะฝึกความนิ่งฝึกสมาธิความใจเย็นอะไรแบบเนี้ยอันนี้อาจจะรู้สึกมโนนะทุกคน
พอดีเป๊ะเบอร์หนึ่งพอดีเป๊ะไอ แล้วรถไม่เป็นไรเลยเหรอเฮ้ย
<laughs> แต่มันก็มโนนิดๆอ่ะแต่มันก็มีเหตุผลนะ
รถไม่เป็นไรได้ไงอ่ะ เดี๋ยวขอดูเลือดรถหน่อย
คือเราเหมือนเราต้องฝึกความนิ่ง
เลือดรถอยู่
ความระมัดระวังในการเล่นมากขึ้น
รถมันถึกมากนะโดน2แม็กยังไม่ระเบิด
แล้วก็แน่นอนครับกระสุนมันมีราคาดังนั้นเนี่ย
เพื่อนมีคนยิง
ทุกครั้งเวลาเราจะยิงเราจะต้องเล็งให้ชัวร์ก่อนแล้วเราค่อยยิงถูกไหมใครที่เล่นใน
ข้างหน้าเรา ก็
Arena Breakout อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ PUBG ไม่ต้องสเปรย์ไปเถอะสเปรย์ไปหมดแม็กเลยก็ไม่เสียดาย
โอ้โห โคตรอะไรครับพี่ชายเบอร์สี่
แต่ Arena Breakout มันเหมือนได้ฝึก First Shot หรือว่าฝึกเล็งเป้า ก่อนที่จะยิง ประมาณนั้นพอเราไปเล่น PUBG กลับไปเล่น PUBG ปุ๊บมันเลยเหมือนแบบ first shot ที่เราจะยิงใน 4 5 6 นัดแรกอ่ะมันเลยดีกว่ากันประมาณนี้อันนี้คือที่ผมคิดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความกล้าได้กล้าเสียอย่างที่ผมบอกไปคือพอเราต้องฝึกความระมัดระวังใน
โดนเลยวะ
Arena Breakout มากขึ้นพอมาเล่นปลดปล่อยใน
คนหรือเปล่าวะเนี่ย
PUBG ที่แบบเราตายก็ไม่สนใจอะไรเนี่ยมันเลยทำให้เกิดความกล้าได้กล้าเสียกล้าเล่น
คนหรือบอท ต้องคนแล้วแหละถ้าจะชื่ออย่างนี้
อะไรประมาณนี้นะครับ
เพื่อนน็อกไปแล้วครับเพื่อนตายหมดแล้วครับ
มันก็มโนแหละ <laughs> มโนอ่ะมันก็อย่างที่บอกแหละมันไม่มีอะไรคลิปนี้ก็รับชมด้วยความบันเทิงแล้วกันนะทุกคนนะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะบางทีมันอาจจะไม่ได้มโนหรือบางทีมันอาจจะคิดไปเองมโนก็ได้นะครับ
ไม่ใช่ เฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะทำไมมันมี4 คนตรงเนี้ย คนหรือบอทวะทุกคน
ก็รับชมเพื่อความบันเทิงอย่างที่บอกไปนะครับไม่ต้องคิดมากแล้วกันอันนี้ก็เป็นแค่มุมมองของผมแล้วก็เอามาบ่นๆให้ฟังแค่นั้นแหละนะครับส่วนใครที่
ไม่รู้เหมือนกันนะ 6 อะไรอะ
เล่นแล้วรู้สึกยังไงกลับมาเล่นเกมนั้นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงแตกต่างไปจากเดิมไหมหรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับหรือว่าเฮ้ยผมรู้สึกเก่งขึ้นมากจริงๆก็ว่ากันไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับประมาณนี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยวจะงงกันไปเดี๋ยวจะยาวกันไปเปล่าๆขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันอย่างที่บอกคลิปนี้ก็
X6 นะครับ ไม่เป็นไรครับผมไอ้นี่แล้ว ค่าเท่ากัน อ้าว airdrop ไปไหนอะ
ใครจะดูต่อก็ดูนะครับมันเป็นคลิปที่ผมเอามาจาก
เฮ้ย
live stream นั่นแหละนะครับส่วนใครที่
เมื่อกี้มันมีควัน airdrop ตรงนี้ หายไปแล้วไม่รู้
รอคลิป PUBG อีเวนต์ใหม่หรือว่ารอ Arena คลิปใหม่เดี๋ยวทำแน่นอนนะครับเดี๋ยวพอว่างแล้วมีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะ
โอเคครับพี่ เอ้าเมื่อกี้ผมว่าผมเห็นควัน airdrop หรือว่าผม
รีบมาทำแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะ
มั่ววะเนี่ย
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันสวัสดีครับผม
อ้าวมีคนยิงกันเอ้ย APC คือใครผมได้บายเลยโอเคเปล่า แล้วมาชุบแล้วเพื่อนเราโยนไฟอัดด้วย เพื่อน โอ้เขากำลังมาดึงเพื่อนกันอยู่ครับ
Watch out!
โอเค mark ต่อไป ฉันจัดการเอง
Watch out!
เฮ้ยวันวงสุดท้ายแล้วนะ4 คน ผมว่า2 ตีครับนี่ไงเพื่อนคน ตามลงผิดฝั่ง
Marked a location.
เล่นระเบิดหน่อยเพื่อความเท่
Watch out!
เนี่ยเขาก็เล่นระเบิดเหมือนกัน เป๊ะนะครับลูกนี้น็อกหนึ่งแล้ว เพื่อนกดให้อยู่ครับ เอื้อ ลากเข้าหัวแบบ Free Fire ยิงแบบนี้ครับ ต่างมากจากรอบที่แล้ว ลงนี้แล้วกัน ผมวิ่งเข้าไปยิงเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย ลูกซองเหมือนกัน ลูกซองเหมือนกันเลยทุกคน ซ้ำก่อนพ่อสอนไว้ เพื่อนช่วยด้วย <laughs> อุ๊ยนี่ก็ลูกซองเหมือนกันสงครามลูกซอง มาแล้วพี่ชาย เอาพื้นเก็บสองว่ะด้วยลูกซองตึงเปี้ยะ สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยเห็นแล้ว โอเค that's it โอ้มันโยกอย่างนี้เลยโยกฟับฟับฟับเลย
Awesome.
คนเดียวด้วยครับคนเดียวทำให้เราต้องกดดันเหรอไม่ได้หรอกนะแกนายไม่มีสิทธิ์เกิดแล้วนายคือ one man ผมด้วย ที่เข้ามาเล่นเยอะแล้วเพื่อเราแตกเลย มันยิงเพื่อเรายัง ไงวะน่ะ
Watch out!
จัดการแล้วเคลียร์ มัวแต่โม้อยู่ สวย 3-1 คนมาจากไหนกันวะเนี่ย
Thank you.
เก็บของแล้ว UMP ไม่เล่นปืนกระโหลงโป้ง ใครที่ถามว่าปืนกระโหลงโป้งไงไปดูคลิปนะครับ ทำไมถึงกระโหลงโป้งวะ เหตุผลเลยครับมันกระโหลงโป้ง เป็นไงเหตุผลดีไหมมันกระโหลงโป้งก็เลยเป็นคลิปที่ทำให้เกิดขึ้นมา จริงๆก็ไม่ใช่หรอกผมก็แซวไปงั้นแหละนะ สำหรับด่านนี้นี่ฮะคนเพิ่งโดดโอ้โหเพื่อนคนโดดเต็มเลย
Someone has been here.
มา
Marked a location.
ไป
ข้างหน้ามีเหลืองแล้ว
Help!
โยนระเบิดใส่เราด้วย เพื่อนชุบกันเร็ว โดนระเบิดฉันซะ
Watch out!
ชุบกันเร็วพี่ชาย
ဟိုထဲဝင်ထဲဝင်ထဲဝင်ကျွန်တော်ပြင်ဟိုကောင်စောင့်ပြ
ရနော်အိမ်ထဲမှာရှိ
มีคนข้างบน
Help!
ဦး
โอ้โห ข้างนอกยิงว่ะ โอ้ตายวงกันหมดเลยเนี่ยเพื่อนวิ่งเข้าวงเพื่อน เอ้าตายวง <laughs> ชนะแบบโกงเพื่อน
ဟ မ်
ใช่ป่ะ
We are number one.
ไอตัวนอกวงอ่ะยิงบนบ้านให้แล้วเขาก็ตายวง
လေး ခွဲလေ ရင်တော့နေညရှိရကနေခွဲ
เอ้า
We're the best.
ใช่เพราะว่าผมยิงหนึ่งแล้วเพื่อนเราก็ยิงหนึ่งแล้วก็ไอตัวนอกวงก็ยิงไอตัวที่ยิงเราน็อก ลีออนเต้นก่อนเดี๋ยวต้องไปลุยซอมบี้แล้ว
ဟဲ့လား လာကုန်ပြီဟောတော့ငါတယ်
เฮ้ยรถนี้เท่ว่ะเนี่ย
ဒီ တော့ ဟို6000 6000လောက်ပေါ့နော်လာကုန်ပြီ6000
อุ้ยรถโคตรเท่เลยเพื่อน
ဖြစ်
โห รถคุณหนูอลิส